คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนาะค่ะมาตามเลขพ่อไสวเนาะเลข พิเศษของพ่อไสวเนาะค่ะ เม็ดเดียวเนาะค่ะนะล่างตัวเดียวเนาะค่ะเนาะอ่ะมาตามเลขพ่อไสวคุณนะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
พ่อไสว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา
พ่อไสวมาแล้วเด้อมาตามตัวเลขนะคะล่างเม็ดเดียวนะคะ งวดเมื่อกี้
เดียวครับผม
งวดเมื่อกี้38เม็ดเดียวนะคะเนาะ
เป้าเป้าเลยมา
เป้าเป้า
เลยมา
สิ้นท่าหลาย
สิ้นสุดการรอคอย
แมนเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอาก่อนอื่นอะสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะไปคำนวณมาเป็นจังไดเนี่ย
คำนวณไปแล้ว
ได้รับได้นอนบ่
คำนวณว่าที่สองหัวล้านมันเหรอ
คำนวณที่หัวล้านมันเหรอแล้ววะ
ที่เรื่องเลข
โอ้ ตีสี่คำนวณอยู่
ความหวังหลายเนาะ
ความหวังหลาย
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
คนโทรมาหลายหวังหลาย
ด้านพี่น้องบ่ถึงเนาะ
อย่างที่น้อง
ต้องเฮ็ดให้ละเอียดอีหลีก็สั่นเราบ่นัดวันที่28เด้
ครับ
เพราะว่าเราก็ที่จริงสูตรนี่ก็เฮ็ดบ่ยากหรอกแต่ว่า ไล่เบิ่ง12สูตรเนาะตัวที่แล้วเนาะ
แม่นมือละสูตรมือละสูตรตัวละสูตรก็บ่แล้ว บ่แล้วแต่ ลบผิดซิกันนี่
ก็มืดบ่ทัน
ตัวเลขผิดซิกันนี่
ครับแล้ววันนี้ชนกันคือเก่าบ่ครับคุณพ่อ
เอาบ่ทบกันมาเลยนะ ทบกันหาสูตรนึง
ได้แค่ครึ่งหนึง จาก12
12
งวดที่ว่าเนี่ย12สูตร
12สูตรสูตรนี้หาสูตรที่
อ๋อ ที่ตรงกัน
แม่น
แต่งวดว่าหันเนี่ย12สูตรตรงกัน
ตรงกันหมด ไปเลยว่าพี่ตัวกลับ จะกลับไปไหนว่าพี่ตัวกลับ อันนี้ เปลี่ยนสูตร ไปคนละอย่าง
ก็ตรงกันก็ได้
บอกก็ตรงกัน
ตรงกันแค่หาสูตร
หาสูตรเท่านั้น
คือตัวนี้ตรงหลายที่สุด
แมนเอาตัวตรงลายที่สุด
คุณพ่อก็มั่นใจคือเก่าบ่ครับ
ผมมั่นใจอยู่แต่ว่าจะ
แต่ที่เอาตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
แมน
เอาพี่น้อง
บอกตัวไหนออกตัวนั้นเด้อ
ว่าแต่ก็
บอกตัวไหนออกตัวนั้น
ตัวใดออกตัวนั้น
แมนเติมลงมาแล้วเต็มร้อย
เติมลงมาแล้ว
เต็มร้อยพวก
เต็มร้อยพิกัดครับ FC ครับ
บนพร้อมแล้ว ในออกตัวนี้จนได้มันเนี่ย
ตัวนี้บันนี้เอาบนบ่ครับ
บอกบนไว้
บนไว้
บนไว้
แก้บน
บนไว้
เอาไปบนไว้
บาบนนะ
บนไว้ให้ล่างอย่างเดียว ให้ออกตัวนี้ให้ได้
บนแต่ว่าให้ล่างที่เขาหลังนะ
วันนี้
บนไว้ต้องมีออก
วันนี้จะให้กลับว่าหมดอีก
ว่ากลับที่เขา
กลับที่เขา
ว่ากลับที่เขา
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับครับ
กลับถือว่าผิดเด้อ
ตัวไหนเนาะบัดนี้
กลับถือว่าผิด
แมน
โอ้จู่โจมเราเถอะเนาะบ่ให้ลงหอนรถนั่งเอาเลย
เอาบ่ต้องลง
บ่จังสี่แล้วสิเป่าไปโตนี่นี่ มาปุ๊บสิไปโตอีกนี่ผมพอสบาย
รอคอยเบิดทั่วประเทศนี่
สายด่วน
เลขพิเศษของพ่อสวัยนี่
เอา เขียนไปแล้วดิ
ฮะ
เขียนไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วแล้วได้ล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ตัวไหนล่ะ
ทีวีนี่
โอ้อยู่ในกระเป๋าอย่างดีนี่
พิเศษเม็ดเดียวพิเศษเม็ดเดียว
โอ้ของแท้ของแท้
ค่ะ
ของแท้พ่อสวัย
ปึ๊บ
สั้นเลย
ของแท้ครับ
เอาพี่น้อง
ออกตัวไหนออกตัวนั้นเด้อ
เอาไหนเอาตัวนั้น
เด้อเอาเลย
โอ้มาแล้วครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะคะ
เอาลงต่ำนะครับมันบังหนา
นี่แหละเขาจะว่าเม็ดเดียวแท้ๆเนาะเม็ดเดียวแท้ๆนี่
พิเศษล่าง
พ่อสวัย
พิเศษล่างพร้อม
พิเศษละ
เพิ่นว่าคิดจนหัวล้านว่าซั่น
บอกว่าไปแล้ว
บ่ไปแล้ว
บอก
เอาล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
บ่ต้องกลับอีก
บ่ต้องกลับเลย
มาเราต้องมั่นใจกันละงวดเนาะ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
สูตรนึงเด้อ
พิเศษล่าง
สิ้นสุดการรอคอย
เอา
ชัดเจนบ่บาดนี้พี่น้อง
เจนแล้วครับ
จะบะเชงด้วยครับ จะบะเชงจะบะเชง
อ่ะ
ชัดเจนเม็ดเดียวเป็นแขนอีหลี
ซื้ออะไรก็ได้
สมกับคำลำลืออีหลี
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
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 แมน
ถูกอกถูกใจว่าพี่น้อง
ขอบคุณพ่อสวัยเนาะขอบคุณพ่อสวัย
งวดที่แล้วพอสวัยอย่าลืมเรื่องงวดที่แล้วเพิ่นให้จังสี่38แม่นบ่
ตัวเดียว
งวดนี้มาให้92
92ตัวเดียว
โอ้92ตัวเดียวที่ว่าเม็ดเดียวอีหลี
เม็ดเดียว
วะ FC รอคอยทั่วประเทศด้วยนี่ตัวนี้
งวดที่แล้วนี่ แอดมินถามว่า
โอ้ยบานเด้อบ
นน้ำบ่อเราบอกว่าบ่ต้องขึ้นบน
อันนี้ก็ว่า
กลับน้ำบ่อบ่ต้องกลับล้างแง่เดียวบ่ต้องกลับเราว่า
อันนี้ก็ว่าบน
งวดนี้คือกัน
แมน
คือเก่า
ตัวเดียวนี่ละ
ถึงแท้
ก็ต้องกลับชัวร์
ชัวร์ชัวร์มักแต่คำนี้แหละชัวร์
พี่น้องได้กัน
FC บ่ต้องเรื่องหลาย
มากลับตับแตก
แต่วันมันกับว่าเขาถึง12สูตรแล้วเขาแค่5สูตร ตัวเนี่ย
จาก12สูตรนี่ที่พ่อเฮ็ด
แมน
มันเข้าแค่5สูตร
เอาแค่5สูตรเท่านั้น
ตรงกัน92เนี่ยตรงกัน5สูตร
แมน
พี่น้องก็เผื่อใจไว้นำเลยเด้อ
มันกระจายเมื่อมันกระจาย
ครับ มันกระจายเนาะ12สูตร
แมนกระจาย
แต่ว่า92นี่มันตรงกันหลายที่สุดคือตรงกัน5
สูตรนึงก็ออกตัวนึงสูตรนึงก็ออกตัวนึงสินะมันได้กระจายไปเลย
ครับ
จับบ่ได้
บ่คืองวดบ่หัน
แมนจับบ่ได้
12สูตรตรงกันหมด
เป๊ะ
38
ก็ต้องกลับยากแล้วนะ
งวดนี้92เด้อพี่น้อง
ตัวเดียว
ตัวเดียวเดียว
ปล่อยออกเด้อ
ล่างอย่างเดียว
บ่ซื้อก็บ่ได้เงิน
เอาเหตุสมมาเพิ่นพี่น้องเพิ่นรอคอยทั่วประเทศเด้ งวดเนี่ย
มันสิรวยพร้อมกันบ่เนาะ
ค่ะ
วาสนาดิถึงกับดวงวาสนาเนาะ
ครับเอาติดก็อย่าว่ากันเนาะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
แล้วก็ผู้เฮ็ดก็มั่นใจ
ครับ
ครับ
มักจัง
ผู้เฮ็ดก็มั่นใจแฮง
มั่นใจ
ผู้เฮ็ดก็อยากให้ถือสุคนเนาะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
อยากให้ถือ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
ขอให้มีเก้า
ซื้ออะไรก็ขอให้มีเก้า
ผู้เสี่ยงดวงนำก็ ผู้เฮ็ดสูตรก็อยากให้ถือแล้วเนาะเพราะว่า เราก็อยากให้ถือเนาะ
อาจจะใส่เนาะเนาะ